นั่งเนี้ยนั่งมองตรงนี้ก็เห็น
แต่มองไม่เห็นฝั่งโน้น ไม่มาแล้ว
ขิงมาเงียบเว้ยขิงมาเงียบเว้ย มาเงียบมาดูเดี๋ยวกลางมือมาเลยดูดิ เอ้ยเก่งวะกลางมือมาเลย
โอ้
กลางปีกมาเลย เจ๋งไม่ถึง
แป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยวไปช่วยนะลูกน้ำหนัก
เอาเขา ไอ้คุ้มเว้ยคุ้มเว้ยมันคุ้มเว้ย ไม่ถึง
ไกลเลย
ส่งมาไม่ถึง อยู่นี่
เขาแกล้ง มีแกล้งกลางมือด้วยดูดิเออ
เก่งเลย อ๋อห้อยๆมา ห้อยๆมา ได้ดึงเลย แข็งแรงนะ
เอ๊ะ
เก่ง
ไปไม่ถึงกลับไปก่อนเพราะตัวหนัก เอ้ยทำไง อยากได้โอ๊ะ
นี่ระวังลูกระวังรองเท้าต้องทิพหล่น รองเท้าต้องทิพหล่น
ของขิงมีการ เก็บไม่ได้ต้องไปอีกทีสนุกเลยดีของขิง เราแบบ พ่อหลังตาแน่ ไม่ลืมแน่นอน
ถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะ
<laughs>